โดน ปลาอะไรไม่รู้นะครับผม โอ้ นี่ไง โดน หมายเดียวลงไปกัดเลยนะครับผม ไซส์ใหญ่ด้วย <laughs> ฟุกเกิน ไซส์เบิ่ม ไม่น่าจะใช่เหยื่อแล้วนะตรงเนี้ย ไม่น่าจะใช่เหยื่อ โดนน้ำแล้วนะ ปลาหรือเปล่า ร้อนจริงๆ โคตรร้อนเลย โดน โดน ปลาอะไรไม่รู้นะครับผม โอ้โห ปลาช่อน โอ้โห มันมี กระเพื่อมตรงนั้นบุ๊บหนึ่งครับผม แต่ไม่รู้เป็นไอตัวนี้หรือเปล่านะ เป็นปลาช่อนนะครับผม คลองเนี่ยเขาบอกมีชะโดนะครับ แต่ว่า ตอนนี้ผมมานี่มันแดดเปรี้ยงนะช่วงบ่าย ก็เลยน่าจะมีก็น่าจะไม่กัดนะ หรือว่ามันโดนไปหมดแล้วไม่รู้ครับผมเหมือนเงียบๆไม่เห็นจะมีขึ้นน้ำเลย นี่ครับโดนปลาช่อนตัวหนึ่งนะครับผม ทะลุแก้มเลยดู กัดปลายางทาโร่เหยื่อนะบอลนะครับผม เหยื่อ ขนาด16 กรัมนะครับผม11 เซน เบ็ด5 โอนะครับนี่ อ้วนซะด้วยนะ3 ขีดได้ครับตัวนี้1 แต้ม โอเคครับผมฝากเหยื่อนะบอลด้วยครับผมปลายางทาโร่ครับ ลองดูได้ครับผมติดใจแน่นอน ไปหาที่กันต่อครับ น่าโดนนะตรงนี้นะ เฮ้ย ปลาอะไรมันกัดลูกปลาตรงไหนไม่รู้ มีปลาอะไรกระเพื่อมอย่างนี้นะครับ เนี่ยในกอเนี้ย เนี่ยในกอเนี้ย โอ้โหช่อนอุ้ย โอ้ โอ้โห ไปตะครุบได้นะครับแต่ผมก็ว่าไม่คุ้มนะกับการลื่นนะครับผม โอ้มีลูกคอกครับผม น่าจะใช่ไม่ใช่เปล่า ไม่รู้ใช่เปล่านะครับ <laughs> การที่แรกมันนิ่งเลยนะผมนึกว่ามันไม่อยู่นะครับผม ผมก็เลยเช็คพอผมเช็คแรงๆอ่ะสายไหลปี๊ดเลย ก็เลยวัดนะครับผม สายสวยซะด้วยดิ เอาไปกันใหม่ครับผม กัดปลายางทาโร่สีชมพูนะครับผม ลูกคอก มีลูกคอก แต่เป็นเหมือนคอกที่ไม่มีแม่แล้วอะ เพราะมันยิบยับไปหมดเลย แตกอะมันคอกแตก อาจจะโดนเล่นไปแล้ว หมายนี้ก็น้ำเยอะเกินโควต้านะครับผม ถ้าน้ำน้อยๆก็มีตัวกัดอยู่นะ นี่มันเยอะจังเลยอะ โหยไซส์3 โล โอ้โห สุดจัดประหลัดบอก กัดหนูยางแคะนะครับผมโอ้โหตัวเหยื่อนิ้วโป้ผมดูดิเฮ้ยตัวปลานิ้วโป้ผมเนี่ย สุดๆนะครับผม โอ้โห โอ้ยเล็กเกินนะครับผมดู สุดยอดแห่งความเล็กนะครับผม ตัวแบบวางกิโลแบบว่าแทบไม่กระเทือนเลยอะ <laughs> กัดหนูยางแคะนะครับผมสีม่วงนะครับผม ฝากเหยื่อนะบอลด้วยครับผมหนูยางแคะสีม่วง โอเคเดี๋ยวปล่อยครับผมตัวนี้ เกินไปเกินไปครับ เล็กเกินไปนะครับผม อยู่ตรงนี้เนี่ย <laughs> หากันใหม่ครับ ตรงนี้มีช่องน้ำไหลนะครับเนี่ยข้างหน้าเนี่ย ไม่รู้ว่าปลาหรืออะไรมันวุบกระเพื่อมอยู่เรื่อยเลย น่าจะเป็นน้ำนะที่กระเพื่อม เนี่ย น่าโดนนะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เฮ้ยแน่ยังไง โอ้ นี่ไง แน่ ยังไง โอ้ นี่ไง เต็มเต็มนะครับผมอุ้ย อะไรวะ หลุดได้ยังไงวะเนี่ย เข้ามาเต็มเต็มเลยเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห มันยกยากนะครับ แล้ววัดแรงก็ไม่ค่อยได้นะเนี่ยติดกิ่งข้างหลังเนี่ย โอ้โหเห็นเข้าไปเต็มปากเลยครับแสดงว่ามันคงติดหมิ่นนะครับผมเพราะว่าผมวัดเบาเมื่อกี้เนี่ย เอาใหม่ครับตัวเล็กไม่ใหญ่ครับ ไม่ถึง2 ขีด ที่แรกขยับอยู่ตรงนู้นนะแล้วก็ตามมากัด เลาะชาย โอ้โห หมายเดียวลงไปกัดเลยนะครับผมสายใหญ่ด้วย ตีแบบยังไม่ได้ตั้งตัวเลย ฟุกเกิน สายเริ่ม ครึ่งโลได้ครับตัวนี้ นี่ครับผม กัดแบบสายฟ้าแลบ <laughs> ประมาณครึ่งโลนะครับ กัดเนี่ยครับผม หนูยางแคระนะครับผม ตีไปปุ๊บผมกำลังเดินเพื่อจะแบบ ให้กล้องมันเห็นตัวเหยื่อนะครับผม ยังไม่ทันไรเลยกัดแล้ว กอมานิดเดียวเอง ไซส์งามเลยประมาณครึ่งโลครับผม หนูยางแคระสีม่วงครับทำงานครับผมเหยื่อน้าบอลนะครับผม ฝากด้วยครับผม เหยื่อน้าบอล วัดเป็นติดครับผม โอเค มาอีกหนึ่งแต้มนะครับ เดี๋ยวหาตีกันต่อครับผม สุดยอด ครับผม ก็พอแค่นี้ครับคลิปนี้นะครับผม ก็ มาสองช่วงเวลานะครับผม มีช่วงกลางวันกับช่วงเย็นครับ กลางวันก็ช่วงบ่ายๆผมก็เข้าบ้านนะครับผมพอดีมีธุระนะครับ ก็ได้มาตัวหนึ่งจากเหยื่อปลายางครับ เมื่อตอนกลางวันนะแต่ว่าเป็นเหยื่อตัวสีชมพูนะครับผม แล้วก็ช่วงเย็นนี้ก็ออกมาตี หาตีแถวใกล้ๆบ้านครับผมได้มาอีกแต้มอีก2แต้มนะครับผมปล่อยไป1แล้วก็เก็บมา1นะครับผมแล้วก็มีหลุดไปตัว2ตัวครับผม ครับช่วงเย็นก็ใช้เป็นหนูยางแคระนะครับผมเหยื่อน้าบอลนะครับ ตัวสีม่วงนะครับ นี่เหยื่อตัวใหม่ทั้งคู่นะครับผม แต่อันนี้ล่าสุดครับผมปลายางทาโร่นะครับผม อันนี้ผมชอบใช้นะ <laughs> รู้สึกว่าใช้แล้วชอบมากครับผม โอเคครับผม ก็วันนี้ก็ต้องพอครับผมเพราะว่าเริ่มจะมืดแล้วนะครับผมก็ถือว่าผลงาน ก็ใช้ได้ครับผมพอมีคลิป <laughs> ไปกลับบ้านดีกว่าครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็ฝากเหยื่อน้าบอลด้วยครับนี่ ปลายางทาโร่หนูยางแคระนะครับผมในคลิปนี้นะครับผม โอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม